สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ครับผมพี่น้องครับเบิ้งนะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับผม <laughs> พอดีมานานะครับ ผมก็เลยออกมา มาเจอดอกอ้อกำลังบานนะครับกำลังบานสะพรั่งและสวยงามนะครับ ผมเห็นไหม ผู้บังคับบัญชากับป้ากับ ลูกสาวน้องสาวน้องสาวนะครับกำลังไปนะครับเดี๋ยวพามึงพี่น้องโอ้ยความสวยงาม ดอกอ้อนะครับมีแต่ดอกอ้อริมโขงเนาะอันนี้ดอกอ้อสารคามนะครับผม <laughs> ดอกอ้อเพชรภูพาน อันนี้ดอกอ้อสารคามนะครับ ผมพี่น้องเบ้ยนะครับผม นะครับงามนะครับโอ้ยยิ่งเดินเข้ามานะครับ ผมพี่น้อง นะครับ ถ่ายรูปนะครับ ผมดอกอ้อสารคามงามงามพี่น้องขาวนะครับ ผมญาติ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่อาจพามานะพี่อาจเนาะ ครับอันนี้ผู้บังคับบัญชานะครับนี่ ผู้ใจจ้อยดอกนี่ อันนี้นางแบบครับนางแบบน้อยนี่ กิ้งกล่องแก้วแมวกล่องกล เอาพี่น้องเอาให้มึงโอ้ยงาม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 เดี๋ยวผมมึงให้มึงถ่ายอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะ น้อง ดอกอ้อครับโอ้ยสวยขาวนะครับพี่น้อง ว่าน่ะยาวสองข้างทางนะครับแต่นี่จะเป็นคูห้วยนะพี่น้องนะ ฝั่งนี้จะเป็นห้วยว่าน่ะ มึงพี่อาจไปเช็คอิน ครับผม ว่าพี่อาจเช็คอินเนี่ย <laughs> เพิ่นสิไปลงสตอรี่เพิ่นว่าดอกว่าพี่อาจเห็นปะกับหลานสาวเพิ่นหลานสาวเพิ่นก็ยังกับแบ็คพิงเจ้ เอาเต้นแบ็คพิงมึงดู เต้นมึงดู บ่มีเพลงก็เต้นแล้วมึงเนาะเต้นใส่ดอกอ้อเนี่ยเร็วๆเอาโชว์เอวโชว์สเต็ปเอวหน่อย เร็ว บอกเอาลองมึงลองมึงนิดนึงนิดนึง เดี๋ยวเร็วนะหนู นิดนึงนิดนึง เอาหนึ่งสองสามเออ เออเอ้ยเอ้ย เออเออ เอ้ยไปแล้วไปแล้วพี่น้อง มึงอยากกับมึง เฮ้ยผู้เฒ่า ทันสมัย มึงดอกอ้อครับเฮ้ยพี่น้อง ว่าท่านเฒ่าว่าตอนนั้นเป็นสาว โอ้ยสวยงามมากอดใจว่าได้นะพี่อาจว่าพาพาพาลงไปถ่ายรูปว่าซั่นว่า กิ่งแก้วบอกว่าเหมือนเมืองนอกเลยเมืองนอกที่ไสเนาะ นอกก็สิเป็น ริมโขงก็สิเป็นทางประเทศลาว <laughs> อันนี้ริมห้วยนะครับผมเนาะโอ้ยขาว นะครับวันนี้ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาสองมือแล้วเนาะพี่อาจเนาะหลังจากพรรษาพอออกพรรษาแล้วนะครับลมหนาวมาเลยนะครับ ดอกออกกะ ออกดอกนะครับโอ้ยพี่น้อง สวย
ยกขากลาง
ครับ ไหนมึง ดอกอ้อ
กลางกาเอาได้หนึ่งสองสาม
เนาะ งามขนาด ดอกอ้อ ดอกอ้อริมห้วย ดอกอ้อสารคามพี่น้อง ครับผมให้มึงความสวยงาม สวยงามมาก นี่ทางมันตัดออก ครับผม แล้วเป็นภาพสวยๆครับของดอกอ้อนะครับผม
แม่ดูสิดูตรงนี้สิ
ครับผมสวัสดีครับ